รอรับหลวงตาบุญชื่นเด้อจ้า คนเยอะเลยค่ะพี่น้องจ้า โอ้เด็กน้อยนักเรียนออกมาตอนรับหลวงตาน้องจ้าเด็กน้อยนักเรียนก็ออกมาหลาย ทั้งครูทั้งนักเรียนพี่น้องจ้าอยากเห็นหลวงตาบุญ
พวกละกันลงมา
แม่มันเสียงแจ๋วเลยวะ
นี่กันตัว ฟ้ารถ รถขึ้นมาน้ำเพลินหลายคนแถะมาถึง อืม เอาบ่มีมุมอ่ะ
เขาเป็นยังหรอกข้าวเดียว
อู้
เออแต่ว่าตั้งไว้เลยแต่ว่า เปิดไอไม่ เอาหนามาทางนี้เลยตัวลูก
อ้าวเหรอ
ห้องห้องเห็นเจ้าของชัดนะตอนนี้เขาค่อยหันไป
เอ้ย
กำลังเดินทางมา เดินทางมา
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลย พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะ น้ำแต่ในท่านจะเป็นสิริมงคลด้วยนะคะที่เหลือวางไว้
อ้าวสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า นั่น นวดเขาด้วยจ้าพี่น้อง ตีได้หลายมือแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะ หมดแล้วพี่น้องกองเขาไปยังเติด เอาฟ่อนเข่ามาจากหน้ามากองไว้นี่มันนี่ไก่มันเลยมันนอนปัก ไม่ได้ถ่าย หมดหรอกพี่น้องจ้าถ่ายเอาตรงช่วงนั้นนี่ช่วงนี้หน่อยนี่ นี่เสร็จแกก็เอาข้าวมากองไว้นี่แหละ สุดท้ายแล้วก็จะเสร็จแล้วแหละพี่น้องจ้า แดดอ่อนจักหน่อย ถ้าสีนวด อันนี้ไม่ต้องเทไว้ทั้งตะกร้าเลย
เพราะนั้นเขาอย่างเดียว แต่ที่มันเขาหลายแล้วมันใช่เยอะ
มื้อนี้วันพระ มื้อนี้ อันหลวงตาบุญชื่นสารมาพากันไป ถวาย พากันไปกราบหลวงตาบุญชื่น ถวายน้ำถวาย ไฟ มาแล้วสีเขาต่อที่ว่าเป็นมื้อนี้ เดี๋ยวยังไงเก็บภาพมาฝากใครเด้อจ้าเด้อ เอ้ยเบิ่งเช้าได้แล้ว เมื่อนี้ ใช่แล้ว รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว มื้อนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วแล้วเด้พี่น้อง ใส่จักสอบมื้อนี้พ่อใหญ่เสริมร้อยก็สอบ เอาไปขายแล้วหาสิบสอบ ขายค่าไฟบ่มีเงินใส่ พี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อ เฮ้ ก็อาจสิบ่งามปานใดพี่น้องจ้าก็สิมีเพียงมีอิหยังแหน่อยู่ แต่ว่า อิหยังก็เวทีก็โอเคอยู่จ้ามันพัดอยู่แต่ว่าไอ้เฟียงที่มันหักอิหยังหันลมเป่ามันบ่รอดเนาะ จ้า แค่นี้ก่อนเนาะเอามาฝากกันแค่นี้ก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวยังค่อยติดตามคลิปใหม่ด้วยจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีนะคะ จะเจอเด็กผู้เดียว สนธยาจะไปจับให้พ่อใหญ่เสิร์ฟจ้ะ สีเขาพี่น้องสีเขาโอ้ยมองเลยบ่มีไฟ บ่มีไฟเลยมืด สีมืดแล้วสองชุดสามชุดนี่แหละวันนี้ไปรับ หลวงตาบุญชื่นอยู่ไปได้สองชุด มืดพอดี กำลังมัดกระสอบเราจะเอาขึ้นรถนี่จ้ะ เอาเข้าบ้าน แต่ว่ามันงาม